ที่สุดของพลอยแห่งความมงคล พลอยนพเก้า ทำไมต้องเป็นพลอยนพเก้า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งขอแบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่าง ของเครื่องประดับพลอยอย่างพลอยนพเก้าให้ฟังกันค่ะ พลอยนพเก้าคืออัญมณีมงคลเก้าชนิดที่ถูกนำมารวมกันในเครื่องประดับชิ้นเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพชรตัวแทนของความยิ่งใหญ่ร่ำรวย ทับทิมตัวแทนอำนาจบารมีและความรัก หรือจะเป็นโกเมนพลังงานของสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพลอยสีอื่นๆที่ได้มารวมตัวกัน เกิดเป็นแหล่งพลังงานดีด้านต่างๆมาไว้ในสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ เชื่อกันว่าการสวมใส่พลอยนพเก้าจะช่วยเสริมดวงชะตา นำพาโชคลาภความสำเร็จ ปกป้องคุ้มครองผู้ใส่จากสิ่งไม่ดี และดึงดูดพลังงานบวกในทุกมิติของชีวิตค่ะ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลสูงสุด ตามความเชื่อโบราณของไทยและหลายวัฒนธรรมในเอเชียนั่นเองค่ะ วันนี้แป้งขอหยิบสินค้าสร้อยข้อมือและแหวนพลอยนพเก้ามาแนะนำกันสามแบบ เป็นแบบที่สามารถใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและโอกาสสำคัญกันค่ะ มาเริ่มที่สร้อยข้อมือกันดีกว่าค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใส่ไปออกงานหรืองานสำคัญ แป้งขอแนะนำเป็นสร้อยสองลายนี้เลยค่ะ สร้อยข้อมือพลอยนพเก้าฉลุลายไทย ออกแบบฉลุลายไทยทั้งเส้น ลูกค้าท่านใดชอบลวดลายไทย เส้นนี้เหมาะมากๆ ใส่เสริมลุคออกงานสวยไม่แพ้ใครเลยค่ะ มาพร้อมกับตะขอตัวล็อกสองชั้น สวมใส่ง่ายได้ด้วยตัวเองค่ะ นพเก้าทรงลี ดีไซน์พลอยนพเก้าที่เจียระไนเป็นทรงลีรอบเส้น ฝังพลอยแบบจับขอบ แนบสนิทไปกับตัวเรือน มาพร้อมกับงานตะขอจิวเวลรี่ค่ะ สวมใส่ง่าย ให้ความดูดีมีภูมิฐานมากๆเลยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดต้องการความดูดีเรียบง่าย ใส่ได้ทุกวัน ต้องเส้นนี้เลยค่ะ สร้อยข้อมือพลอยเม็ดแตงนพเก้า ดีไซน์งานสุโขทัยแท้ สำหรับลูกค้าที่ชอบเครื่องประดับไทยโบราณ ที่มีความเรียบง่าย เส้นนี้สามารถสวมใส่ได้ในทุกวัน เพราะเส้นนี้จะไม่ได้ใหญ่มากค่ะ มาพร้อมกับตะขอตัว เอส สามารถสวมใส่ได้ง่ายมากๆค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบสวมใส่แหวน วันนี้แป้งก็มีมาแนะนำสามแบบเช่นเดียวกันค่ะ เป็นแหวนเคลือบทองแท้ ยี่สิบสี่ เค ทนต่อการสวมใส่ ไม่ลอก ไม่ดำ ไปดูที่ลายแรกกันเลยค่ะ แหวนนพเก้าสลับทองขอบเพชร ลูกค้าท่านใดชอบงานเพชรงานพลอยวงนี้เหมาะมากๆค่ะ เพราะเขาจะชูเด่นทั้งคู่ ใส่เสริมลุคออกงานสวยมากๆค่ะ ต่อมาลูกค้าสายมูต้องวงนี้เลยค่ะ แหวนใบมะกอกนพเก้า มาในรูปแบบของใบมะกอกล้อมนิ้วเราแบบนี้ค่ะ ใส่แล้วนิ้วจะดูเรียวยาวมากๆ นอกจากนี้นะคะ ใบมะกอกเขายังแฝงความหมายดีๆด้วยค่ะ อย่างความสำเร็จและชัยชนะ ใครที่อยากได้แหวนดีไซน์สวย ความหมายดีห้ามพลาดวงนี้นะคะ สุดท้ายแหวนนพเก้า ดีไซน์เรียบง่าย ฝังพลอยรูปทรงต่างๆแบบจับขอบ แนบสนิทไปกับตัวเรือนไม่หลุดง่ายค่ะ เหมาะมากๆค่ะกับการสวมใส่แบบติดนิ้ว เพราะด้วยดีไซน์และคุณภาพของแหวนวงนี้ค่ะ สินค้าที่เราหยิบมาแนะนำวันนี้นะคะ จะเป็นสินค้าจริงค่ะ ที่เราส่งให้กับคุณลูกค้า รับประกันความตรงปก เพราะพูนทรัพย์เราควบคุมคุณภาพกันทุกชิ้นจริงๆค่ะ และหวังว่าเรื่องราวของพลอยมงคลวันนี้จะช่วยจุดประกายความสุข และความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกท่านนะคะ สนใจสินค้าชิ้นไหนติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox หน้าเพจ หรือพิมพ์แอดพูนทรัพย์จิวเวลรี่ตามนี้ที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ พูนทรัพย์ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย